คือต้องบอกว่าอีคนออกแบบเวทีเนี่ยทำงานทำให้เราทำงานหนักมาก
เนี่ย นั่งแย่ๆแถวนี้ไปก่อนลูก นะเราจะได้ทำงานได้
ใช่
ให้ฝั่งอันนี้รับแขกไปก่อน
แล้วถ้าอีฝั่งคันนี้เสียงดังนะฮะดันเข้าหลังเวทีค่ะ
โอเคค่ะ ถามหน่อยสิสี่คนนี้ มีฉากไหนบ้างไหมที่มีความรู้สึกว่าตัวเองประทับใจมากเลยกับ Love Sick ตอบหน่อยสิสักคนหนึ่ง
พี่ซิงรู้สึกประทับใจฉากจูบกันไหมครับ
เออ เหรอ เธอจูบกับใครอะในเรื่อง
แป๊บนึงนะผมประทับใจหรือเขาประทับใจครับ
อ่ะตกลงเธอสองคนในเรื่องจูบกันเหรอ
เรียกว่าไม่ ลองใจตัวเองดีกว่าเนาะ
ในเรื่องอะเหรอ
ใช่เพราะว่าตัวผมเองคือในเรื่องคือไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเพศอะไรดีกว่า
อ่า
ครับผม
ฮะก็ปกตินะคะแม่แก่ขนาดนี้แม่ก็ยังไม่รู้เลยแม่เพศอะไรนะคะ
เหรอคะ
ค่ะก็ปกตินะคะค่ะแล้วแต่ในฉากได้จูบกันไหม
อ๋อ
ลอง
เกือบครับ
ไหนลองทำให้ดูสิอีที่เกือบน่ะ ทำให้ดูหน่อยแล้ว
เอานะ
แล้ว เอาอยาก
ทำซิ
เห็น
3 2 1
พอ
แค่นี้เหรอ
มันใกล้กว่านี้ครับแต่ตอนนี้คนมันเยอะครับไว้เก็บไว้ทำสองคนดีกว่า
ไม่ เขาแค่นี้แหละ พี่ยิ่งเขาแค่นี้แล้วก็ตัดไปปลาทอง
ไว้เก็บไว้ทำสองคน บอกค่ะในหนังก็เป็นอย่างนี้นะคะค่ะโอเค
ของพี่มากกว่านี้อีกนะใกล้กว่านี้อีก
ทำไมครับผม
ของนะ
แต่มีคนมาขัดจังหวะทุกทีเลย
อะไรคะ
หวังว่าตรงนี้น่าจะไม่มีคนขัดจังหวะ
เอาเลยลูกอ่ะจัดการเลยลูก
ไหนลองสิลูก ลองสิ
จัดการลูกจัดการ
อันนี้เล่นอะไรกันอยู่เนี่ยฮะ
นี่ ขอโทษนะ ไม่ได้เตรียมกันมาด้วยใช่ไหมกะมาสดๆตรงนี้เลยเหรอลายน้ำมะเนี่ย
ใช่ อาจารย์คะ
ก็สดทุกครั้งนะครับสดทุกครั้งเลย
สดไม่ได้นะลูกทุกครั้งอย่าสดนะไม่ได้ ต่อไปนี้ก็ห้ามนะวัยรุ่นคะอย่าสด ฮะ อะไรอ่ะ
หล่อนฉันบอกให้หล่อนนั่งนิ่งๆ
นี่ เอาคืนมาเดี๋ยวนี้ ไม่ได้ตามคำสั่งฉันเลย เอามา อุ้ยสวยทุกอันเลยบอย เราไปใส่ออกรายการได้เลยนะเนี่ยตายตายแล้วหลายอันเลย
ใช่ ไหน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 ก็นอกบทกันมาเยอะแล้วถ่ายรูป8
ค่ะ
คนเลยลูกมา
เอามานั่งเร็ว
เดี๋ยวคุณแม่ถ่ายรูปให้ลูกมา
มานั่งสิถ่ายรูปคาดคนละอันเลย
ถ่ายกับแฟนคลับไงครับผม
คาดเลยค่ะ
นั่งตรงนั้นนั่งตรงนั้น
เอาคาดเลยคาดแล้วอุ้ยแม่ตกคาดเลยเร็ว
เอา 4 คนเร็วๆสนุกไปเร็ว
เร็ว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 เอาอยู่
ฉันชอบตรงที่เวทีมันหมุนนี่แหละ360 องศาบทกูก็เลย360 องศาไปด้วยนอกบทหมดเลยค่ะ
ดีมากแล้วนะบอยดีมันไม่หมุนด้วยนะเนี่ยอ้วกแตกไปแล้วได้อยู่แบบนี้
ไม่รู้จะนั่งตรงไหนจริงๆนะเนี่ย
นอนนั่งทับกันก็ได้ มันกว้างไปคุณแม่ถ่ายไม่หมด นั่งทับกันนั่งลูก
โอ้ยน่ารักอ่ะ ค่ะน่ารักอ่ะ เอาข้างหลังถ่ายสิถ่ายเห็นก้นเขาถ่ายเลย
เอาอย่างคะ เอาอย่างคะ
เอาถ่ายเลยค่ะยิ้มหน่อยลูก action
1 2 3ลูกอีกทีนึงให้เฮฮาหน่อยค่ะ1 2 3โอเคทีนี้อีข้างหลังทำไมไม่ลุกขึ้นมาล่ะ ลุกขึ้นมาเห็นมันจะได้เห็น ลุกยืนตรงนั้นนะคะ อย่างนั้นสิลูก1 2 3แชะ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 โอเคนะคะ
ลุกขึ้นมายืนระวังท่าลุกนะกระโดดก้นไปข้างหลังน่ะโก่งดีๆ
ฉันดูลูกฉันคนเดียว
อ่ะขึ้นมาลูกขึ้นมาให้หมดเลย
อีก 3 คน
ยังมี ใช่
ใครนะคะ
มีอีกกี่คน
สรุปเสียเงินมา1,000 กว่าบาทมาถ่ายรูปหรือยะ 8 คนยืนขึ้นมาถ่ายหน่อย
อีก3 คน
คือประเด็นคือ ยืนให้ถ่ายก่อนลูก ยืนให้ถ่ายก่อนลูก 3 คนมาลูก
มาแล้วลูกแม่แล้ว ตายแล้วสงสารลูกสาวแม่จังเลยมาหาอาม่ามาลูกมา ตายแล้วมีลูกสาวอยู่คนเดียววันดีจ้าลูกเอามาทางนี้เอามานี่ลูก
เอามานี่ลูกใครมานี่ลูก
ให้